หลังจากแกะกล่องแล้วตกมาสี่โมงแลงพี่น้องเราก็พากันมาเฮือนพ่อวันไส้เลย ตะเวนแจ้งจางป่างคักขนาดอืมเลย
สบายดี แม่ก็มานำลูกชุก
เข้าไปหาพ่อวันไส้เลย น้อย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 ฟาดหมาเห่าขนาด แม่ถือไหม
ไม่ก็บ่มี
น้อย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 แม่แม่เพิ่นบัดย้านหมาบาดนี้เอ้าได้สมัยอันไม่พื้นบ่น้อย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 แม่เพิ่นย้านหมาพี่น้อง <laughs> จะได้เข้าอยู่บ่วันนี้ย้านหมานี่ได้ไหม
ใช่ใช่สบายดี
สบายดีเด้อพ่อวันไส้
โดยโดยสบายดีกำลังจะลงเสือ
<laughs> มาหาตอนแลงอันสี่โมงแดดหน่อยหนึ่งพี่น้อง
เชิญเชิญเชิญ
ไปแม่
นั่นแหละคือเทิงนั่นแหละ
เดี๋ยวถงเครื่องให้พ่อวันไส้ก่อนก็ได้แกะเบิ่งอะแม่ปั่นก็อยู่เทิงพุ่นเนาะ
แกะอยู่ แกะอยู่เทิงพุ่นแหละแกะใส่เมียละเบิ่งเลย
คือเทิง โดยเชิญเชิญคือเทิง
หิวไปแกะอยู่เทิง
โดยโดยโดย
เชิญแม่เชิญ
แม่ว่าเพิ่นบ่เคยมาเพิ่นส่องเบิ่งเรือนครัวเป็นจั่งใดน้อซั้น
นั่งเก้าอี้เลย
ให้พี่น้องอ๋อพ่อวันไส้ดังไฟเตรียมสิเฮ็ดหยังกินแลงบ่เนาะ
ว่าจะหนึ่งเข่าไปหน่อย
สินึ่งข้าว
โดย
สบายดีแม่เอ้ย
เดี๋ยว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 
โอ๊ย โอ๊ย เจ็บบ่แม่ มื้อนี้พาแม่หวามานำ
ย่อไปอย่างนี้
เอ้ย
มาเวียกดงมะแงวเพิ่นก็เลยมานำเลย
มัน กั้นมาไว้ กับบ่กั้นผัดขึ้นมากวดน่ะ
อ่าสบายดีเด้อแม่ปัน
สบายดี
อ่าบ่เห็นหลายมื้อ
ลูกหล่ะ
เป็นจั่งใดน้ออาการตอนนี้ไข้แน่ล่ะบ่
โอ้ยก็ยังเจ็บคือเก่าแหล้วลูก
คือว่า
อันนี้
เอ้ยเบื้องนี่แหละแม่
เจ็บกะสีไข้แน่บ่ยอด
เออ ยังไข้
ภายในฟอพริกได้ยังได้แน่แล้ว
นั่น ไข้
อืม
คืนวานเนี่ย
แน่
โดย
ก็ได้แหกเบิดคืนคืนวานเนี่ยยาย
ข้างนั้นเลยพี่น้อง ปวดบ่แม่บานปวด
ติงได้อยู่บ่
โดย
ติงได้อยู่บ่
ติงติงได้ก็บ่ได้ปานใดแล้วยังเครื่องยังเจ็บอยู่
โอ้
โอ้ยังเจ็บ
แม่เอ้ย
หมอจอดคู่มือบ่
โดย
โอ้ให้หมอมาเป่าให้ทุกมื้อ
โดย
หมออยู่ไส
หมอ
บ่ได้บ้าน
หมู่ในบ้านนี่แหละเมียตลาด
อืม
อันนาลีอันเด้
อืม
พี่น้องเด้เบื้องนั้นเลย โอ้โฮรถเวียดมา
คัน คันว่ามีเหล้าค่ะ ให้แม่เช็ดใช้เหล้าให้ตื่นมาให้เหล้าเป่าจอดซอยเดียว จอดดูกวดเอง
โดย
เป็น
ฮะ
หึ
เคย
เอา
นี่นี่แหละนี่
นี่เหล้าพอวันไส้ก็ซื้อมานี่แม่พอวันไส้ก็น่าสิเป่า
เหรอ
โฮกมาจะเป่าให้เช็ดตื่นมาจะเป่าให้ซอยเดียว
ทูบ บ่มีบ่มีธูปแล้วบัดนี้มี
พี่น้อง
นี่
เทียนเทียนผึ้งได้บ่
ไวเติบพอวันไส้แม่ว่าเพิ่นว่าจะลองเป่าน้ำเหล้า
โดย
เนาะพี่น้องเพิ่นเคยเป่าให้กับเจ้าผู้เจ็บหั้นนะ
คุณไม่ใช่หนึ่งลงนะ
นี่เหรอ
ก็คือว่าไข้ขึ้นดีขึ้น
ก็ไปเอาบ่
ก็เลยว่าอยากใช้ทูบนำเนาะแม่เนาะ
เออเอาให้เพื่อน
เพราะว่าเรียนมาครูไปได้เรียน
แม่เพิ่นเคยเป่าให้คนนั้นแบบเจ็บอยู่ คือว่าเขาเจ้าก็ไข้ขึ้นเนาะแม่เนาะ
อืม
เจ็บแข้งเจ็บขานะพี่น้อง
สาธุเด้อแม่เอ้ยเฮาเฮ็ดเอ็ดย่าง
แม่พอมีเมียพอมีกะแขนเราเขาลุยแล้วล้มก็ย่อได้แต่ดิ
แม่ปันก็อยากย่างแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
แม่ใหญ่กับอันนี้มันฮักไปไปกดอยู่ของหมอมาฮักกับแม่ละจอดโพดคน
จอดแล้วก็ไข้เนาะ
อืมย่าง
เป่าจอด
เศร้าเศร้าไปเนาะ
ย่างได้แล้ว
เออ
มันดีจังใจ
ฮะ
อันที่มันหูจักนี่ว่าไปเอาอีแม่มาเฮ็ดข่อยว่าน่ะ
อืมมันบ่รู้จักหั้นแหละเนาะ
ก็เป่าสองหมอแล
แบบ
เต้าซองก็ได้บ่เป็นหยัง
อืมแม่เฮาเลาก็บ่ได้นั้นปานใดดอกอันนี้ลองเป่าบางทีมันไข้ขึ้นบวกกัน
อันนี้ อันนี้ โพด โพด
แม่น
โพดคนกับรู้จักกันแล้วก็โพดบ่ได้เอาหยัง
แม่นแหละ
บ่ค่าจะปอเท่าไรค่าจะปอ
บ่จักนำเพิ่น
เพิ่นบ่ทันได้บอกเนาะ
เพิ่นบ่ได้เว้า
เพิ่นยังบ่ได้บอกเป่า
แม่น
โอ
ไข้ดีขึ้นหลายพู้นบ่โอ้เพิ่นจะเว้าค่าคายเดะเพิ่นยังบ่
้เออๆ
แม่นแหละ
ได้เว้าเนาะ
สิแม่นอยู่ บ่แม่นว่าเว้ากายเด้อเนาะ เว้าแบบธรรมดา ธรรมดาบ้านเราก็
เคยจอดผู้อื่นเด้จ้ะ
ย้านตกล้านปลายพู้นแหละ
เคยเคยออกผู้อื่นเด้
โอ้ล้านปลาย
อืมคุ้นแล้ว
สิมีแหล้วว่าบาทล้านห้า
ประมาณประมาณนั้นคันคันแล้วคายได้ยินหลายคนเขาปัวเรื่อง
แม่น
อืม
หั้นเรื่องนี้เนาะแม่เนาะประมาณล้านปลาย
อันนี้แหละแม่โพดอันนี้ค่ะแม่บ่เอาหยัง
เจ็ด
2-3,000
อัน
เป้า
คือว่าอีในไม่ดึงคือว่า
เดียว
คือว่าอันเท่าใดก็มันเว้ามื้อนั้นน่ะ
จะจอดก่อน
อ่าให้แม่เพิ่นเป่าเนาะพี่น้อง
ด้วย
แพงอะไรค่าจอดค่ะแพง
อืม สองล้าน สองล้านกว่าบ่หรือล้านกว่า เออ สองล้านกับหกแสนอีก
โอ้2-3,000บาทพู้นเนาะ
เป่าให้ก่อนแล้วจะเสร็จใช้เหล้าเสร็จจะส่ง
อือ ตาย เงินบ่มีแฮ่งเป็นใส่
แม่นล่ะ
ให้คุมื้อได้แม่น่ะให้ยันบ่ดีบ่เศร้า
บัดเป็น เป็นคราวเดียว
บัดเป็นแล้วตั้งตัวบ่ทันเนาะพ่อวันไช
แม่น เว้าง่ายง่ายคือกินเหนียวกับตาเนี่ยมาแป๊บบาดเดียวแล้วหลีกก็บ่ทันแบบนั้นแหละ
เหล้านี่ซื้อมาเป่าโดยเฉพาะบ่พ่อวันไช
โดย
โดย
โอ้พี่น้องนะพ่อวันไชซื้อเหล้ามาไว้เป่า
อะฮะ เพื่อแฮ่ไว้ย้านเพิ่นว่าขาด
มันเย็น
ข เขินแล้วเพิ่นสิถามหาแล้วซื้อมาแฮ่ไว้เลย บาทเดียวแล้วสบายว่ะ คิดว่าบ่ให้ขาดจั่งได้นะ
อืม
มันหยังก็เพิ่นถามหามันหยังเพิ่นถามหาอยู่จักหน่อยเพิ่นหาย <laughs> เจ้าก็เจ้าได้บ่ว่า
เป้าช่อยเดียวมันจอดไว้
โดย
บ่แม่นมันก็บ่ผิดหยังแล้วว่าก็ก็จะบอก
บ่เป็นหยังบ่ผิดบ่แม่นหยังดอกโอ๊ย
ก็จะบอกเขา
แม่นแหละ
บ่เป็นหยังลูกแม่เอ้ย
อ่ะมื้อแลงบ่เพิ่นมาเป่าให้อีกพอมันไส
เลย
แม่น
มาทุกมื้อ
หาก็มาได้
เพิ่นอยู่บ้านใดก็หมอ
อยู่อันนี้เด้ บ้านเรานั่นแหละหากไปนอนอยู่นา
โอ้ ไปนอนอยู่นา
เพิ่น เผาอันนี้เด้เผาเครื่องเพิ่น
อ่าเป่าแล้วก็คือสิเย็นขึ้นเนาะแม่ปันเนาะ เย็นขึ้นบ่
เลย
เป็นได
อืมใครแน่
เย็นบ่
เจ็บหักบ่ได้แฮง
บ่
มันเย็น
ถูกแล้วมาพบกับผมก็เดะบ่ได้ว่าหยังจักอย่าง
ได้แต่นั่งเทิงมันมาเลยทุกมื้อเนาะแม่ปันเนาะ
เลย
แล้วก็นอนลงเมื่อย
ลางเทื่อเมื่อยเมื่อยแรงก็นอนแปแล้วบาดนี้
นอนนอนก็ยังนอนบ่ได้คันบ่ผัวเอานอน
เศษสองกระตุกมันยังนานเบิด
โดย ๆ
ลูกไผ่ลุงแก้วหันลิตรหนึ่งเศษใจ
อืมลูกไผ่ผู้แก้ว
เป้า ตื่นเช้ามาจะเผาช่วยหน้า
เอาเอาสามเลยเป็นหยังแม่อืม
ตื่นเช้ามาเป่าให้เราบ่เผาช่วยหน้า
แม่นเอาสามเลยสิย้านมันหมดย้านมันน้อย
ให้พ่อวันไส้เป็นคนเป่าให้บ่ข้อลุ่มหั้นมันหักเนาะแม่ปันเนาะ
อืมคือตัวอันนี้บ่แหละนี่
วางกลางเลย
เว้าขอโทษนะมันหักก็โตครึ่งกลาง
โอ้วางครึ่งกลางนี่เลย
ครึ่งกลางแม่น
คิดว่าหักวางคอนี่วางกลาง
ทางนี้ก็ครึ่งทางนี้ก็ครึ่ง
โอ้หักครึ่ง
หักครึ่งเลย มันแต่หักครึ่งอะมันเพียงเลย
อืม
คือเขาเกลียนไม้นะน้อย คือเขาเกลียนไม้ว่าเขาสิจักไม้นี่นะ
เพียงลิดแล้ว
อืม
คือว่านั่นน่ะเพียงคักแท้
บางเวลาก็ปวดบ่อยู่ซื่อๆก็ปวดบ่แม่ปัน
เอามา
ฮอดบ่แม่
เด้อ
คันตีงก็ปวด
อันนี้
ติงติงก็ปวดคือกัน
อืมอยู่ซื่อๆก็ปวดบ่
เจ้าก็
ได้
อืม
เอา
กินยาแก้ปวดนำบ่
เจ้าจะเป้าเจ้าก็เอาชามตุ๊กคนนี้
บ่ได้กิน
โดยๆ
อืมเอาไว้ก่อน
อันนี้
เจ้าก็ว่าคนมาให้เขากินเจ้าก็ว่านั่นนี่แหละมันยังชามตุ๊กคนนี้แต่เจ้าก็เป้าเอาบ่เป็นไรไป
โดย โดยๆ
ตอนเช้าแหละ
เราก็เป้าเหล้าคือกันบ่
เด้อ
เว้าเราคือเดียว
ตอนเช้าก็ให้พ่อวันไส้อะยังบ่ทันช่วยหน้าบ่อมแล้วก็เป่า
พันช่วยหน้า จะตื่นมาจะเป้าก่อนจะเห็นยัง
โอ้
พันช่วยหน้า มันน่ะเคล็ด
อันนี้
โดยๆๆๆ
เป่าทุกเช้าเนาะ
อ่ะแกเบิ่ง
อ้าวพี่น้องถุงเครื่องที่เอามาให้พ่อวันไส้พ่อวันไส้เพิ่นแกะเลย
เครื่องผ้า
เอาพ่อวันไส้แกะเบิ่งเลยอ่า
เครื่องผ้าเพิ่น
โดยๆ
พระอาจารย์ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้
เออ
เขียนชื่อพ่อวันไส้แม่ปั่นคักแน่ได้
แกเบิ่งมันมีหยังมีหยัง
เฮาเขาบ่ได้แกะได้ให้เจ้ามาแกะเอง
เอ๊ะ
อันนี้มันขาดมันแก๊สออกมาเลยตัวนี้ค่ะ
แกะเบิ่งนำกันเนาะ
บ่ไปหยัง
เออ มาแกะเอาเองเลย
ให้พ่อมันใจแกะ
แกะเบิ่ง
เพิ่นเขียนชื่อมา
เบิ่ง
ว่ามีหยัง
เลย สบู่แชมพูอะนะ
สบู่เนาะของใช้
อืม
โอ้แม่เพิ่นมัดคักแกะเบิ่งนะเดี๋ยวเพิ่นเขียนพอมันใส่พออ่านได้อยู่บ่
แกะเอา
ได้ตัวไทยได้
อ่านได้บ่ตัวไทย โอ้พอมันใส่อ่านได้เด้อพี่น้องนี่หอนี้ฝากพ่อวันใจ
อันนี้
<laughs> ตัวหนังสืองามๆเนาะตัวหนังสือพระอาจารย์เพิ่น
แม่นงามคักอีหลี
งามขนาด
จะเป็นอิหยังเขาบ่ได้เบิ่งอะนะเพิ่นแกะให้เบิ่งเลย แกะให้เบิ่งนี่เลยชัดเลย
เฮาก็ลุ้นว่าสิเป็นหยัง <laughs> เฮาก็ยังบ่รู้เป็นเสื้อแบบใดน้อเป็นทรงแบบใดน้อนี่
ตัว บ่แม่นเว้าเว้าพะโล้ดอกตัวไทยตัวลาวเป็นหมด
โอ้ เป็นเบิดของมันใส่
เออแชมพูอันนี้
แชมพู
อันนี้สบู่
สบู่ สบู่นกแก้วหอมๆเลย เอาไว้ใช้อาบได้หลายมื้อเลย
สบู่ โดย
อ่ามา
ตัวนี้จักแม่นหยังตัวนี้ไขมันก่อน
แกะเบิ่ง
อันนี้ยานี่
ยา
ยากิน
ปวดอะไรก็กินยาแก้ปวดนี่
อื
ยาพารา
ยาชาลาแก้ปวดหัว
ม แม่นสละ
แล้วก็จะแผงทางเทิงเพราะมันใส่น่าจะอ่านได้อยู่เนาะเบิ่งได้อยู่
แม่นหมด แม่นเด้
ยาเจ็บหัวเป็นไข้
อันนี้ทิฟฟี่
ทิฟฟี่
อืม
เชอะเชอะ
ส่ง
โอ้ส่งอันนั้นพี่น้องคล้ายๆส่งอันแบบกาละส่งขาสั้นเนาะ
เสื้อตัวนี้
โอ้ สีเข้ากับพอมันใส่เลยเดะนี่
เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็เบิ่ง
ตัวนี้ก็ส่งอีก
ส่ง
คนอืม
ตัวนี้
เสื้อก็งามส่งก็งาม
สิ้นตัวนี้
เออสิ้นแม่ปัน
อ้าว
เลย
อ่าแม่ปันได้สิ้นเสื้อแม่ปันอันนี้ค่ะเนาะ
อืม
สิแม่
นุ่งเย็นเสื้อ
แม่นอีหลี
นุ่งเย็นค่ะ
นุ่งเย็นอ้าพอดีเลย
เออเสื้อนี่
เลย
เสื้อมักแหล่ง
นุ่งเย็นบัดนี้นะ
เสื้อมะกะแล่งโอ้ สีสดใสแท้ทงนี่
อืมแม่นหยัง
อันนี้ก็ของแม่ปันนี่เนาะ
เสื้อเสื้ออีก
แม่น เออเสื้อ
เสื้อ โอ้ลายเข้ากับแม่ปันเลย
เด้ อืมคัก
งาม
ตัวนี้สิ้นอีกนี่
ห่านแม่ว่าแม่ปันก็ได้สิ้นงามได้นี่สิ้นใหม่อีกได้นี่ค่ะไหมไทย
เออโอ้ยบ่ทันหยิบบ่ทันบ่ทันหยิบ
อืมบ่ทันหยิบ
อืม
อือฮึตัวนี้เสื้อกับส้งอยู่ทางเดียวไอ้เพิ่น
เสื้อชุดทรงบ่
ตื่นเบิ่งเนาะ
แบบ
ทั้งส้งทั้งเสื้อ
เข้ากับสีพอมันใส่ขนาด
แม่น
เสื้อมีคอได้นี่
แม่นอันนี้
โอ้
อืมเพิ่นก็เบิ่งสีคนเพิ่นถือกะ
งาม
นี่ส้งตัว
อ้า
เนาะ
นี้
ถือสีเลย
อ้าว
เออส่งก็ได้ใหม่เลยนี่
อืม เลย
พอดีอยู่บ่พอมันใส่เบิ่ง
พอดีเลยขอขอโทษเด้อลูกยืมเบิ่ง
อืม
โดยโดย
พอดีเลย
แล้วเบิ่ง
แม่นอีหลีพอดีปั๊บ
พอดีเลย
พอดี
เลย
งามเลยไว้นุ่งไปเวียกไปการน้ำมู
ใส่ใส่เป็นคู่เลยนี่พี่น้องคู่กับเสื้อนี้เลยเนาะ
อืม
อ้าวนี่กระโตบางใหญ่ อ่าพอดีเลยถึกใจพอมันใส่ขนาดอ้าวมี
พอดีเลย
โดย
ถุงนี้อีกวะนี่
ตัวนี้อันนี้ตัวนี้มาอีกตัวนี้
มีแต่เครื่องใหม่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง แม่ปันก็ได้หลายโตเลยอะ
อือฮึ นี่ก็แม่นน่ะ
ฮะอันนี้เป็นส่งบ่โอ้ส่งสามโต
ส่งทั้งนั้นเลย
สามโต
แต่ที่ใส่เลยบัดนี้พอใส่เอาแอลเท่าไหร่ก่อนนี่แอลสามสิบหกพอดีบ่
ตัวนั้น ตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนั้น
ยิบเข้าก็ได้
อันนั้นแอลเท่าไหร่สะพอซะ
จักเบิ่งก่อน
อืมแอลมันอยู่นอก
พี่ 36 อันนี้ก็ดิ
สามหกอะมันซ้ำกันเลยสามหก
แม่น
พี่น้องสามหกบ่ใหญ่กว่าพอใส่บ่
หือ
ตัวนั้นพอดี
ใส่ปอกคออ้อมคอมึงพอใส่
นี่พอดีนี่
เออใส่อ้อมคอห้อมคอแล้วพอดี
ตัวนี้ก็พอดี
ห่มคอแล้วพอดี
คุ้มคอ
เพิ่นก็เห็นในรูปว่าใหญ่จำใดเพิ่นก็
นี่
อันนี้
พอดี
พอดี
หานพอดีเบิ่งคือใหญ่เนาะป้าได้ส่งสี่โตผู้ส่งขายาว
ฮอบบังรูปตัวนี้ใหญ่กว่าบ่
นี่
มันคือสิใหญ่
พอดีอีกเลยก็ส่ำเก่า
อ่าพอดี
ฮอบคอก็ฮอบแอวแหละ
อ้าว
แม่นแหละคันฮอบคอและแอวก็ได้
แม่น
โอ้พอดี
คอ คอกับเอวมันใหญ่ส่ำเดียวเดะ
ป้าพ่อวันใจได้ใส่เครื่องใหม่หลายโตแล้วบัดนี้
อืม โอ้โฮ
ใส่ไปงานบุญเนาะ
หลายโตโดย
งานดอง
ไปงานหั้นงานนี้
เสื้ออีกอ่าส่งนุ่งเย็นบัดนี้
โดย นี่
พ่อวันใจนุ่งแบบนี้บ่ฮ้อนบ่อยู่เฮือน
ใช่ ร้อนนั่นแหละ มันบ่มีใช้ก็ใช้ไป
ฮ้อนเนาะ อ่าบัดนี้ได้ใส่แบบนี้เย็นแล้วนี่ ของไนกี้ผู้ใดนี่
โดย
งามอืมมีแต่เครื่องใหม่ๆ
โอ้ย ได้เครื่องใหม่แล้วบาดนี้
ถูกเด้ออีหล่าเอ้ยอยู่ดีแฮงลูกเด้
ตัวนี้
เลยเลย
อ
เอาตัวนี้เอาไว้ก่อน
อืม
ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดหยังวะ เพราะว่าไว้หยิบให้เพิ่นนั่นแหละ
เอาไว้ยิบ แม่น
เดี๋ยวนี้มันนุ่งบ่ได้ เดี๋ยวนี้มันบ่ได้หยิบ
นุ่งนุ่งบ่ได้เนาะเก็บไว้ก่อน
โดย
ตัวนั้นก็สิ้นแต้มเนาะตัวนั้นเนาะ
ตัวใดตัวนั้น
โดย
นุ่งนุ่งได้เลยตัวนี้แบบ
ตัวนั้นสิแท้
ทุกสีเลิกชิ้นนั่นก็ได้
นุ่งแบบเลย
มันแล้วมาแล้วตัวนี้
เออขน้อยขน้อยยังแพงอยู่
มันสำเร็จแล้ว
เอาไว้เนาะ
โดยขน้อยยังแพง
ยังแพงคือว่ายังใหม่
ได้ได้ตอนนั้นหันเบิดแล้วบ่
อันอันใดตัวนั้นน่ะมันมีแต
ใส่เบิดแล้วบ่
่ มันมีแต่เสื้อผ้าน้อยได้แม่
โอ้ตัวน้อย
โดยมันน้อย
โอ้แม่ปั่นผัดคนอบอวบ
เขาว่าว่า
ตัวน้อย ตัวน้อยหลายก็เลยไปให้เขาต่อ
โอ้แบ่งกับเจ้าเนาะ
โดย
แบ่งผู้กับเจ้า
ผู้เขาตัวน้อย
มี
ตัวน้อย
เด้
เท่านี้แล้วบาดนี้
ใส่ได้
โดย
ก็ว่าส่ำนี้แหละพอดีเบิด
เขาว่าว่าป้าว่ะเจ้าเสียบ่เงินบ่เพิ่นเอามาบริจาคอู้แล้วคือบ่บริจาคถึงต่อถูกเอ้ยว่ะ
อืม
บางเทิงนะมันเป็นห้อยบาทบ่แม่ปันห้อยบาทบ่วังต้นขา
อื้อหือ บ่มีดอกอันยาค่ะ
เออบ่มี
บ่มี มีแต่ซ้ำเน่าซื่อๆโดยหากบ่มีดอกบาทน่ะมันมีแต่ซ้ำ
อืม ซ้ำเน่าเนาะ
เดี๋ยวนี้มัน
เน่าซื่อ
อ่า มันอยากเข้ากันแล้ว เพราะว่าเป็นได้ว่าอยากเข้ากัน
อืม
เวลาเราคอนเบิ่งอะนะ เรารู้สึกว่ามันแน่นอะนะ
อืม
โอ้
ๆอันนั้นอัน
มันแน่นในมือ
แล้วก็กบกบได้แม่เออ
โอ้บ่ ได้ยินเสียงกบ
แต่มื้อแต่มื้อ
โดย
ๆแบบเวลาจับเบิ่ง
มาแต่
ตอนตอนใหม่เนาะ
แม่น มาแต่โรงหมอใหม่ๆนี่ เวลาเราจับนี่เนาะ แล้วบาดไปได้แบบหนึ่งอะ มันสิรู้สึกเลยว่า ต่าง ๆ ในมือโลด
โอ้
หมอนั่นก็หมุนคักเท่านั้นแม่เอ้ยห้องเอ้ยเอ้ยบ่แทงหมุนคักหมุนคักหมุนแน่
แม่นแหละ อ้าวเพิ่นยังหมุนให้กระดูก
เพิ่นเพิ่นจะดึงเข้าหั่นแหละเพิ่นจะดึงเข้าล็อกเดียว
เข้ากันบ่
ให้เข้าโบกเด้
นะ
อืมแม่นให้มันเข้าโบก
อืม
ก็หมุนนั่นหมุนหมุนแท้นะหมุนเกี่ยว
บ่มันมันเคลื่อนออกจากกัน เจ็บบ่
แล้วเขาเพิ่นเว้าหยอกเฮาไปจากหายเฮานะอีไม่เท่าว่ะตีนเจ้าจะไปพ่นระวงว่ะ อันแพทย์นั่นน่ะอันยั่วให้เฮา
มันเกี้ยวบ่
เขายอก
เออยั่วยั่วให้เฮาจากหัวแล้วก็หัวชี้เกี่ยวเลยเขาก็หมุนอยู่หั่นได้เขาก็ได้
ยังหัวได้เฉย
อือหากแต่เจ็บสิตายแล้วฮะอดอดแน่จักหน่อยเขาเว้าจากอายหมู่เขาเว้าน่ะปัดอีนายนั่นยิกน้อยหั่นจักสิทำได้
อืมเนาะ อืม
คนบ่ใหญ่ปานใดดอกได้ลูกไปว่าติดกันว่าสิคนน้อยน่ะ
โอ้
อยู่นำกันผัวบ่าวเมียสาวบ่อันนี้ค่ะ
บ่
ได้บ่ลูกเจ้านี่นำเมียผู้นี้
บ่ได้
บ่ได้
เมียเก่าก็ได้บ่หรือว่าบ่ได้
ได้ผู้หนึ่ง
โอ้
ในผู้หนึ่ง
เมียที่สองบ่อันนี้ค่ะ
แล้วอยู่
เดี๋ยวนี้เหรอ
เออเมียนี่
อยู่สองคนนี่ สองคนผัวเมียนี่
เมียที่สองเนาะ
มีที่สองบ่ละ
แม่น
อืมเมียที่
เว้า
เมียที่สองอะ
สอง อยู่นำกันประมาณจักปีแล้ว
เมียที่หนึ่งได้ผู้หนึ่งเนาะ
อันกับผู้นี้
ผู้นี้ละบ่ได้
อยู่สิเข้า10ปลายปีแล้วเดะ
โอ้สิบปลายปีแต่บ่มีลูกเนาะ
คันมีลูกก็ใหญ่แล้ว
โดย ก็มีลูกมีเต้าก็อยู่ก็พอใช้แล้ว
โย่ป่านนี้ก็สิบปลายปีก็พอได้ใช้เนาะโอ้ยเสียดายบ่มีเนาะพอใช้เนาะ
อือ 15 แล้ว โดย
ลูก
มีจักคนหนึ่งซะ
ขาน้อยอันตอนนั้นนั่นแต่ผัวเก่าขาน้อยน่ะ
เลยกลายเป็นพ่อกระแดกแม่กระแดก หมดสิทธิ์
อืม
เท่าความฝันเท่าความฝันขาน้อยแต่แต่ขาน้อยเอาแต่จันเยือนบัดไปหาหน่อไม้ผันลูกออกซา
ความฝันนะ
บ่ได้ถือมาบ่ไปเอาผัวเก่า
โอ
บ่เลยแต่ผัวเก่าขาน้อย
้
แล้วก็ถือผ้าก็ยกท้องบ่ใหญ่แล้วมันจนตีงจนพี่อย่างแล้วยังออกอยู่บ่กว่า
อ้าว
อื้อ
แสดงว่าบ่อยากอยู่นำแม่เนาะแบบ
อันออกมาแล้วก็
มดลูกบ่ค่อยดีบ่
อันจนสิเป็นผมนะได้นางเอ้ยว่าขออนุญาตบาดคำน้ำตุงลูกมาแต่ห้วยขี้เหี้ยเพิ่นได้ไปหาหน่อไม้ห้วยขี้เหี้ย
โอ้ แม่นเฮ็ดเวียกหนักโพดบ่เนาะไปหาอยู่หากิน
อยู่ไปหาหน่อไม้น่ะตอกนั่นแหละลอดป่าลอดพุ่มลอดพี่จักมวยเลย
มันเกิดมาใหญ่เฮ็ดอะไรก็ใหญ่
โอ้
เสือดำนี่ก็
ลุแล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้
คักอีก
รู้แล้วก็
เลือดไหลบ่
อื้อหือบ่ได้มีเลือดมีหยังได้
อ้าว
คนน้อยเฮ็ดไปลอยอยู่บ่ได้มีเลือดบ่ได้มีหยังโตมันตายแล้วคนน้อยน่ะ
อา
อืม
เสียดายเนาะ
อือพ่อมันพ่อมันนี่ก็ไปนำคือกัน คือกันกับแม่นี่แหละไปแล้วก็รู้แล้วก็บ่ได้มีเลือดบ่ได้มีหยังได้
เออ
เฮ็ดไปลอยอยู่คนน้อยนั่นข้อยก็เดียวเบิ่งอยู่ ผู้หญิง
อืม
คันย่างก็เป็นสาวแล้ว
ผม อือผมมันความมันดก ผมมันความมันเหลื่อมคักผมมันก็คนน้อยก็บ่ได้มีเลือดมีหยางเพียงเด้
อื
คือ
ม
คือคนได้แต่หึงแล้วนี่บ่ได้มีเลือดมีหยาง
โพดเนาะเสียดายว่าสิอยู่นำก็บ่ได้
แล้วก็ออกมาแล้วก็มันค่อยแทงออกแล้วก็พ่อมันก็อุ้ม อุ้มเออลูกหลานลูกหลานลูกหลานได้ตายแล้วยังลูกหลานอยู่เฮาว่า
เนาะแท้งว่ะ
อือแล้วก็ค่อยย่างมาบัดย่างมาครึ่งเติบบัดนี้เลือดเว้าขออนุญาตสาธุอย่าให้บาปให้เวรแม่เว้าความคิดเดียจังอายนำพวกลูกสัตว์จูกจูกจูกออกได้ได้บัดนี้เป็นลมก็พันเลยบัดนี้เฮิงเติบจังพื้นคืนได้
เลือดนะ โอ้
อืม
มันจังหลาย
มันบัดอุ้มคนน้อยมาก่อน
อืมเด็กน้อยออกก่อนเรือจะมานำหลังเนาะ
อืมแห้งเลือดอะบอดคือว่ากึบมาคือว่ามิ่งลงรถเฮาหึงเติบอย่างคืนคืน
หลายเนาะป่าหลาย
โอ้ย
ป่าหน่อไม้ไผ่บ่หน่อไม้ไปจังทางเทิง
แต่กี้ แต่ตะมิแต่ฮะ
หน่อไม้ไผ่บ่หน่อไม้ไปจัง
หน่อไม้เลี้ยงน้องเลยแม่
เออปลูกเอาอันนี้เนาะบ่แม่นหน่อไม้อันนั้น
โดย อืม
คือดินดงหม้องเข้ามาใน
ดงแกก็โตดงแห
อันทางเทิงแหละ
ดงดิบสดๆแม่น
ทางนอกแหละโคก ทางคน
ข้างในนี่ดินงามเนาะแม่เนาะปลูกอ้อยปลูกหยัง
อืม
ดงดิบสดๆเลยนั่น
ก็งาม
อืม
แต่กี้คนสิกล้าเข้าบ่แถวเนี่ย
สินแม่ปันอันนั้นก็
แล้วแล้วแหละ
แม่ปันก็อ่านออกบ่
ขน้อยบ่เป็นเลยลูกหลาน
เก็บไว้ก่อนมันใหม่แม่ปันว่ายังแพงพู้นนะ ให้ดีให้เซาเด้อบัดนี้แม่ปันเด้อ
สบายดีลูกเอ้ยแม่เอ้ย สบายดีล่ะเอ้ยอยู่ดีมีแห้งลูกเด้อ
โดย เออสบายดีว่าทุกคนทุกคน
โดยโดย ดีเซาไวๆย่างได้ไวๆเด้
โดย โดยโดย
อ
โดย
ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
เป่าเช้าเป่าแรงเด้อ
โดย โดยโดย
บัดไปนอนกระเป๋าให้มื้อเช้ากระเป๋าให้
โดย
เราก็สิได้กลับแล้ว
สองคาบเนาะ โดย โดยโดย
เป่าสองเทื่อ
น้องบาจิเมือเกิบบ่เห็นมาเอาเกิบไปพอมันใส่เก็บมาให้อ่าขอบใจพอมันใส่
โดย โดยโดย โดย
ป้าเอาไปกัด
เออ
กัดดุมออก
กัดดุมออก <laughs> พี่น้อง เกือบสาวสุกไปบาดนี้เมื่อ
ขอบใจเด้อมาทั้งสองคนเด้อให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยไปมื้อหน้า
โดย โดย
สาธุ
สาธุสาวเทืองผัดบ่อยู่เฮือนพี่น้องสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุกด้วยกันบ่ข้ามโฆษณาเด้อ สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย